สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องของน้องแอร์ด็อกเดย์เหมือนเดิมนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็ได้เข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Yamaha tzm หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ สภาพจอดนานยังไม่ติดเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรยังไงเกี่ยวกับรถคันนี้นะคะ สภาพจอดนานที่สภาพไม่ติดนะคะ ว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนเพื่อที่จะลองไล่หาให้มันติดนะคะ ก็เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดไม่ติดดูเหมือนกันว่า มันจะหนัก หรือไม่หนักนะคะ อาการมันถ้าเกิดว่าไม่หนักเราพอแก้ได้เบื้องต้นเราก็จะแก้ทำหาเอานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถเลย
สลาเนส
ค่ะ อันนี้ก็สภาพของรถที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นสภาพนี้เลย ตามนี้เลยอุปกรณ์ ยุคเก่านะคะ หายากแล้วค่ะ จอดนานนะคะ ไม่ติดนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คอาการเบื้องต้นเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ทุกคันเลยก็คือจะเช็คดูไฟนะคะว่า ระบบไฟนะคะ มีไฟออกไหม ถ้าเกิดไม่มีเราก็จะลองรื้อดูสายไฟชุดสายไฟนะคะ ว่ามีขาดตรงไหนอะไรยังไงเราก็จะได้ตัดต่อนะคะ อย่างไฟมาแล้วปุ๊บเราก็จะลอง อันดับแรกเลยก็คือเช็คดูระบบภายในเครื่อง เช็คดูน้ำมงน้ำมัน แล้วเราก็จะ ต่อคงต่อใส่ขวดนะคะ เพราะว่าไม่มีกุญแจมานะคะคันนี้ไม่มีกุญแจมา
นี่ไงกุญแจ
กุญแจสำรองใช่ไหม ใช้ได้กับทุกรุ่นทุกระบบ
ไม่รู้จะออกหรือเปล่า
เอามาลุ้นดู ดูไปพร้อมๆกันนะคะ
ไม่อีกอันหนึ่งล่ะตัวสีส้มตัวนี้มันอ่อน
อยู่ในบ้าน สภาพนี้เลยนะคะ
คุณสลาเนส หากุญแจ
อือหือ ยังแน่นอยู่นะคะ
เอเดินไปหาเธอ ต้องการไป
ขยับเข้ามาในบ้านนะคะ ฝนตกแล้ว
เฮ้ยก็ไม่ออก เจหาย เรียบร้อย
กุญแจไม่มีนะคะ เรามีดอกสำรองอยู่
กันไกรนี่แหละสิบบาท ไม่ได้ หาเหลี่ยมหาลายมัน <coughs> อ้าว โอเค รถหายก็โทษอีก ไม่เปิดเบาะได้
ใครมาเล่นน้ำเต้าปูปลาอยู่เนี่ย
กล่องยังแท้อยู่ จะมีตายามาฮ่า ซี เอ พี
ใครรักก็ไปปิดฝาเรา
โอ้หอยปูปลาเต็ม
ชุดสีล่ะแพ้เลย
แท้หมด
นี่ไง
โชคยังไม่ตาย โอ้โชคดีเนาะ
สีงาช้าง
ใส่ ที แซด อาร์ แจ๋วเลย ดูไม้สภาพยัง โอเคอยู่
ยกค่ะ อย่าลีลา
ยกอะไรครับ
ถัง
พันน็อตก่อน
รีบค่ะ
เบอร์สิบมา
ในทุกๆคันนะคะ ที่ได้มาอันดับแรกเลยคือเบาะนะคะ ที่เราจะต้องพยายามเปิดออกเพื่อที่จะยกออกนะคะ
เปิดยากไม่มีบางคันก็ไม่ออกเลย
พอชิ้นแรกที่เราเริ่มจากเบาะออกแล้วนะคะ
ติดสนิม
เราก็จะเป็นถังน้ำมันนะคะ ตัวถังน้ำมัน
ปูก็ยังขึ้นรถเลย จะไม่มีงูใช่ไหมถอดสายน้ำมัน ยานงูเทละทีนี้ตัดเลยไม่ต้องถอดรุ่นนี้แล้ว หลายปี
อันไหนพอเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะคะ อะไร บางชิ้นก็หมดประสิทธิภาพการใช้งานเตลิดอายุการใช้งานแล้ว
ถอยเด้อก็มีงู เจอแจ็คพอต มีไหม โอ้ข้างในสวยมาก มาดู
ปึ้งมาใส่คนนั่งอยู่ ยังมีน้ำมันเหรอเฮ้ยน้ำ
อาจจะเป็นน้ำแหละ
อะไรอะไรอะไรออกอะหางอะไรอะตรงมือจับอะ อะไรแหลมแหลมอะ ฮะ
ไหน
ตัวอะไร
ไหน
เมื่อกี้อะตรงรูอะ
สายน้ำมัน
ทำไมทำตาตื่นขนาดนั้นวะ
สภาพดีนะเนี่ยดูที่เก็บกองที่ไว้กอง ยังอยู่ครบ อะไรไม่มีอะไรหรอก
อะไรแหลมแหลม
ไหน
เนี่ยตรงรูมันเนี่ย เห็นนะ
ปูหรืออะไรวะ
เนี่ยหางอะไรเนี่ย
หางปูหรือ
หางอะไรเนี่ย
ตีนอะไรวะ
ตีนอะไร
<laughs>
มันเหมือนตีน ตีนอะไร
ว่า
อาจจะเป็นเต่าก็ได้นะเขาไปเล่นน้ำเต้าปูปลามาเนี่ยเห็นไหมเห็นกล้ามปูมีหอย
เกตอะไรดูสิ
<laughs>
ตีนไก่
ตีนไก่
ไหนอะ เห็นไหม
มันคือตีนไก่
เอาออกสิคะคีบออก
มันคือตีน
มาถอดถอดถอด
โห
แต่เอาหัว
เอาถอยเนทถอยอย่ายุ่ง
เฮ้ยมันเข้าไปแล้ว
บอกว่ามันตัวอะไรก็ไม่เชื่อ
มันทำไมเป็นเล็บแบบนั้นล่ะ
ไม่รู้
ขอออกมาดิเกตเอาไม้แย่
ขอเองดิ
ดูแค่นั้น
มีเพชรเดี๋ยวกูเอานี่แย่เข้าไป
ถอดกองนะคะกอง
ถอดยากทุกชิ้นจอดนาน
กูแบบได้ยินเสียงมัน ไอ้ก็ได้ยินเสียงมัน ไอ้ผี เหรอ
<laughs> ลายหางมันขาดมันงอกเข้ามาใหม่
เดี๋ยว โอ้ย
<laughs>
ว่าจะตัวอะไรอีสานมึงมากดทำไม ไอ้ดักไฟฟ้าได้
ไม่ถึง เอาแจกตัวยาวมาให้หน่อยด้ามแดง ขันไม่ได้ ยาวโพด
คุณเอาอันนั้นมาถอดอันนี้ออกก่อนดิ
น็อตเดิมโรงงาน
เทคนิคนะคะสำหรับใครที่ขันไม่ออก บางทีมือใหม่จริงๆก็ไม่รู้
แท้
มาลุ้นดูคาบูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
อ้าว หล่นหายไปไหนแล้วล่ะอุ้ย เรียบร้อย
แบตหมด อืม อันให้ออกไม่ออก
ทั้งหมดนะครับคาบูเป็นแบบนี้
ต้องถอดตัวนี้ออก
หนูเข้าทำรัง หนูทั้งนั้นแบบนี้
แน่น ใช้ตัวแดงสิ
ตัวแดงมันเสียแล้ว ขึ้นสนิม
ใช้ยังไงอะ
พอน้ำเข้า
ถ้าจะฉีกขนาดนี้งัดมาข้างหน้า งัดมาข้างหลัง ไม่มีตัวแล้วป่านนี้นะ คงตากฝนแล้ว
ตัวอะไร
หมูมั้ง ใครวะ คนอุ้ยยังไม่ทันมือคนที่ยักออกเลย เดี๋ยวตุ๊ดออกนะ
โอ้ยไม่ได้ ต้องตัดเลย
เรามีเป็นตะกร้า ตัดก็ตัดเถอะ ให้มาเอาออกข้างนอกเอา
ตัวอะไรมันกระโดดเมื่อกี้เนี่ย
อย่าบอกใครนะ อายเขา
แม่อาจจะเป็นผีก็ได้นะ
เว้ย
มันข้ามแล้ว อาจจะเป็นผีเต่าหน่อยก็ได้
อืมเปื้อนหมดเลยทีนี้ เรียบร้อยโรงเรียน แช่น้ำ
ทำความสะอาดนะคะ คาบู ผงดินผงอะไรร่วงเข้าไปแล้วเรียบร้อย ต้องเอาออกมาล้างอย่างเดียวเลย
ลูกชักจะติดหรือเปล่า
ก็มาลุ้นไง
แงด บอกเกตอันนี้มาชาร์จแบตไฟฟ้าให้หน่อย เรียบร้อย ติดติดเหมือนเดิม
นี่คือแจ็คพอตที่เราจะเจออยู่ประจำนะคะ คือรถจอดนาน จะไม่โชคดีเสมอไปคือลูกชักมันจะติดนะคะ ปัญหา
ลูกชักติด
แล้วสายมันอยู่ไหน
คาบู ติดเหมือนเดิม สายนี่ที่ ที่มันออก
ค่ะ ตอนนี้ก็เราได้แช่น้ำมันไว้ในหนึ่งคืนนะคะ แช่ไว้หนึ่งคืน เช้ามาวันนี้เราก็
ไม่ออก
มาลองดึงนะคะ ดึงยังไงมันก็ไม่ออกนะคะก็
ต้องเอาไขควงขยับ
ใช้ไขควงนะคะ
ช่วย
ดันช่วยมีรอยไขควง
ไม่ไม่
เดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่า จะใช้ได้ไหมหรือว่ายังไง จะเป็นยังไง ลุ้นไปพร้อมกันค่ะ พอมันออกแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดนะคะ พอล้างแล้ว เราก็เตรียมมาประกอบนะคะ
ไม่ใช่สายมันนะ โอเค
อันนี้เราก็สายจากเมื่อวานนะคะ ที่เราตัดอันนี้ก็จะเป็นสายที่เรามีอยู่แค่จะเอามาลองเฉยๆนะคะ มันสายสายตัวนี้ยังใช้งานไม่ได้ไม่ใช่ของมันนะคะ แค่เราอยากเอามาลองดูว่ามัน จะติดไหมนะคะ จากอาการเบื้องต้นที่เราจะลองเช็คดู พอถ้าติดปุ๊บเราก็ค่อยหาสายนะคะ เพราะอุปกรณ์มันเยอะค่ะ ยังไม่มีเวลาหา เราก็จะเตรียม ขวดนะคะ ขวดพลาสติกนะคะ ที่มันสะอาดไม่มีน้ำปนนะคะ ก็จะเอาน้ำมันใส่ขวดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ต่อสาย ลองก่อน เพราะถังเราไม่มีกุญแจนะคะ แล้วเราเลยยังไม่ได้เปิดดูนะคะ ว่าข้างในมันยังใช้งานได้ปกติไหม ไอ้ที่เสียงเป็นน้ำอยู่ในถังเราก็ยังไม่รู้นะคะ ว่ามันคือน้ำมันหรือว่าอะไร น่าจะเป็นน้ำมันนะแต่น่าจะบูดแล้วเพราะว่ารถจอดนานนะคะ เฮ้ยย่อย
รั่ว
ขวดเราก็จะทำการเจาะรูนะคะ เพื่อให้อากาศมันเข้ามันจะได้ดูดลงได้ง่ายๆค่ะ
โอ้คาบูยังไม่รั่วเลย แสดงว่าช่างเก่ง อ้าวขา ไม่ได้สตาร์ทนาน
เมื่อวานยังง่างอกอยู่เลย
อ๋อมันติดนี่เฉยๆติดสนิม เอายัง
ลุ้นไปพร้อมๆกัน
กุญแจ ขาดหมด on off ฟิวไฟ อ้าวคันเร่งไม่มี
เริ่มได้กลิ่นน้ำมัน
ไม่มีน้ำมันลง
น้ำมันออกไหม ลงไหม
ไม่มีแรง จอดนาน
เอาน้ำมันหยอดใส่คาบูเลยดิ การที่หาจุดให้มันติดนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันก็ไม่ฟุกเสมอไปนะคะ เพราะรถแต่ละคันเราไม่รู้สภาพนะคะ ว่าก่อนจอดสภาพเป็นยังไง
เทียนเปียก ลืมไปหยอดน้ำมันใส่ไว้
หัวเทียนน่ะนะ
อืม
เอาออกมาเช็ดมาขัดเลย ถอดหัวเทียนมาเช็ดก่อนนะคะ
เทียนเปียก น้ำมันออก ไฟแรงจะตาย มันมีน้ำมันที่ว่าเอาแช่ ลงไปนิดนึงก็เลย ดันมาเปียกหัวเทียน แรงมาก ก็ดันติดเลยนะเนี่ย
ดันอะไร ยุคแบบวิ่งใส่เอาเหรอ
อืม
<laughs> ไปลงเขาอะยันลงเขา
ฉันรู้ ว่าเธอก็คงต้องการ ไปกับเขา และเธอก็ตัดสินใจ จากฉันไป ก็มีใคร เธอคงอยากพบรักที่ยิ่งใหญ่อยากให้รู้ไว้ว่าฉันจะคอยขวางทาง
ยังแน่นอยู่นะ อยากดึงให้โอ้ยเปียกน้ำมัน
มันไม่ลง
น้ำมันมันไม่ลง รูมันอยู่ข้างใต้
น้ำมัน
อย่ามาทำฝืนใจแกล้งรัก บอกกันชัดๆไปเลยก็ดี เธอสบตาเขาฉันเข้าใจ ทุกที สายตาแบบนี้เหมือนที่มองฉัน
น้ำมันไม่ดูดน้ำมัน
อย่างนี้นี่เอง
คาบูน่าจะมีปัญหาปะ
รีด
ลีด
รีดแผ่นรีด
ไม่เคยรัก
ไม่ดูดน้ำมันใช่ไหม
บอกมันเลย
ที่มันติดเป็นเพราะเอาน้ำมันเทใส่ในคาบู
ใจ
<laughs> แหละ ค่ะสำหรับ คันนี้นะคะก็ เหมือนเดิมนะคะ ตามคลิปเลยนะคะก็ ทำประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็หาจุดมันติดได้แล้วนะคะ ก็ น่าจะแผ่นลีดไม่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเราลองเอาน้ำมันเสียบเข้าไปแล้วก็ ไม่ได้นะคะ อันนี้คือต้อง น้ำมันไปใส่คาบูนะคะ ยังไงก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ติชมได้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็น้องแอร์ด็อกเดย์ขอสวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ